ไปค่ะ เช้านี้อาหารที่โรงแรมค่ะ เยอะมาก โอ้ย บ่รู้สิกินหยัง คิดฮอดตำบักหุ่ง คิดฮอดตำบักหุ่งเด้อค่ะ คิดฮอดตำบักหุ่ง เอาตำบักหุ่งมาส่งแหน่เด้อค่ะ ผู้ใดก็ได้ อิหยังก็บ่แล้วเด้หนู ตำบักหุ่ง โอ้นะ สิกินแล้วสิ โอ้ย ขนาดหนูสองกระป๋องหนูยังบ่หลับเลยแหม ของกินเยอะหลายขนาด ช็อกโกแลตค่ะ ตอนแรกข้อยกะเทอยู่ เทบ่ออก เทบ่ออกค่ะ
<laughs>